พบซากโลมาหัวบาตรหลังเรียบเกยตื้นชายหาดกุยบุรีค่ะ วันที่ 8 พฤษภาคม 2515 นายณรงค์สาหร่ายผู้ใหญ่บ้านโพเรียงหมู่ 3 ตำบลกุยเหนือ ได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่าพบศพโลมานอนตายเกยตื้นอยู่ริมหาดบ้านโพเรียงหมู่ 3 ตำบลกุยเหนือ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบซากโลมาหัวบาตรหลังเรียบ ไม่ทราบเพศและอายุ ความยาวประมาณ 110 เซนติเมตร นอนตายอยู่ชายฝั่งสภาพเริ่มจะขึ้นอืด มีบาดแผลถลอกตามลำตัวค่อนไปทางหาง และที่คีบหลัง เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการตาย นายณรงค์ผู้ใหญ่บ้านจึงได้โทรศัพท์ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแห่งหนึ่ง ที่รับผิดชอบพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวบอกว่า วันนี้เป็นวันหยุดไม่มีบุคลากร อาจต้องฝังกลบไว้ก่อน แต่ต่อมาชาวบ้านได้แจ้งให้กับผู้สื่อข่าวทราบ และมาตรวจสอบทำให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวทราบเรื่อง จึงส่งคนมารับเอาซากโลมาไป พร้อมโทรมาแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านว่า จะนำซากโลมาดังกล่าวมาตรวจที่ศูนย์วิจัย หลังจากนั้นไม่นานก็มีชายสองคนมาเก็บเอาซากโลมาขึ้นรถไป โดยไม่ได้แจ้งว่าตนเองมาจากหน่วยงานใด ทางด้านของนายณรงค์สาหร่ายผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า
ซากปลาโลมาที่ตาย ก็ได้
ตนเองได้ทำงานอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
แจ้งไปทางศูนย์วิจัย
ก็มีลูกบ้านมาแจ้งว่าพบซากโลมาเกยตื้นอยู่ริมหาด
สมุทรสาคร
จึงได้ไปตรวจสอบ พบว่าเป็นโลมาหัวบาตรหลังเรียบ เป็นสัตว์สงวน ตนเองจึงโทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัย ซึ่งเคยร่วมงานตรวจซากสัตว์ทะเลกันมาก่อนหน้านี้ทราบ จากนั้นจึงแจ้งให้ลูกบ้านแจ้งผู้สื่อข่าวเพื่อมาร่วมตรวจสอบซากโลมาดังกล่าว ผู้ใหญ่บ้านโพเรียงยังกล่าวต่ออีกว่า ชายฝั่งทะเลแถบนี้ยังมีโลมาชนิดนี้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มักโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำให้ชาวประมงและนักท่องเที่ยวได้ยลชมกันบ่อยครั้ง ก็อยากฝากถึงชาวประมงและนักท่องเที่ยว ให้ช่วยกันอนุรักษ์ เพราะโลมาชนิดนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร หากว่ายไปติดอวนของใครพบเห็นก็ขอให้ช่วยชีวิตเขาให้ปลอดภัย อย่าไปทำร้ายและช่วยกันอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้ชมกันต่อไปในอนาคต
ควรจะทำไงบ้าง
ก็อยากฝากชาวประมงและ นักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นก็อย่าได้ ทำร้ายช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับมาถ้าเจอติดอวนหรืออะไรก็ขอให้ช่วยกันปลดปล่อยไปอย่าฆ่าอย่าทำร้ายว่าซึ่งเป็นสัตว์อนุรักษ์ซึ่ง
ครับ
ต่อไปวันข้างหน้าคงจะหาดูยากถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ